สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง King TV นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของที่ผมสั่งออนไลน์และรอมานานมากเลยครับ อ่า
ฟังเสียงหน่อย
อันนี้ครับเป็น เดี๋ยวไม่ค่อยบอกดีกว่าเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ นี่ฮะ เป็นพวงกุญแจครับ อู้นี่ฮะ เป็นจากเกมนะฮะ เกม Genshin Impact เออ นี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ไม่มีใครมาจ่ายตังค์ให้ผมหรอก นะนี่ก็เป็นคนพวงกุญแจแบบนี้เลยนะครับ อันละประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับ หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละครับ นี่เลยฮะ อันนี้เป็น ของธาตุไฟนะฮะ นี่สวยมาก งานสวยมาก ผมชอบนะฮะ
โห
ก็เป็นกระจกนูนๆออกมาเลยนะฮะเนี่ย ใสๆนะฮะ นี่เป็นสีทองมีปีกนะฮะ
นึกว่าแบน
ความจริงกรอบกรอบไอเนี่ยไอกรอบสีทองทองนะฮะ มันมีอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ผม เลือกแบบนี้มา แบบนี้มันสวยกว่านะฮะ อันนี้ไม่รู้นะฮะ มันมีบางอันที่มันเรืองแสงได้ ผมอยากรู้ไอ้นี่มันเรืองแสงได้ไหม ยังไม่รู้นะฮะ ยังไม่แน่ใจ มาดูอันอื่นก่อนเลยนะครับ อันนี้ธาตุไฟนะครับ สวยเลย ต่อไปนะครับ ธาตุ เอาธาตุน้ำครับ ธาตุน้ำมา อันนี้เป็น ธาตุน้ำนะครับ นี่ฮะ ของเกม Genshin Impact เออ ก็ ก็บอกไปแล้วนะฮะ ของเกม Genshin Impact นะครับ เป็นเกมที่แบบภาพสวยมากครับ ผมเล่นของลุงครับ โทรศัพท์ผมสเปคไม่พอ ยิกไม่พอนะฮะ งานเป็นแบบนี้ ท่านนะ นะครับ นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ กรอบเหมือนกัน กรอบเหมือนกันแบบธาตุไฟเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเป็นรอยนะ
แต่ตรงนี้เป็น เออ ใช่ครับ ถ้าใครซื้อไปต้องอย่าทำเป็นรอยนะครับ อันละประมาณหกสิบเจ็ดสิบเหมือนกันนั่นแหละครับ อันนึงมีประมาณหกสิบบาทนะครับ อันเล็กนะครับ นี่เทียบกับมือ เด็กอายุสิบ
ผมขอธาตุลมได้ไหม
สิบเอ็ดของผม นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ใหญ่ ใหญ่เท่ากันนะครับ อ่ะ อันต่อไปมานี่เลยไปไหน อันนี้ครับ เป็นท่าสายฟ้านะครับ เป็นเมืองที่เปิดมาได้ประมาณสองสามเดือนแล้วนะฮะ เมืองอินาซุมะนะฮะ ผมชอบมากเลย โชกุน นี่ฮะ ผมเลยซื้อมานะฮะ นี่ครับ ก็เป็น เอ่อ สายฟ้ามันก็จะเป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็มีเหมือนจักรกระสุนวงจักรอะไรประมาณนี้อยู่ตรงกลางนะครับ โฟกัสไหมโฟกัสไหมใช่ไหมครับ ต่อมาธาตุ ธาตุลมนะฮะ เป็น ของเหมือนอันเนี้ยฮะ จะเป็นสีฟ้าก่อน อันนี้ไม่สีน้ำเงินนะฮะ ธาตุน้ำสีน้ำเงิน ส่วนธาตุลมสี เอ่อ สีฟ้านะฮะ ก็นูนนูนแบบเนี้ยทุกอันเลยนะฮะ ที่ผมซื้อมาประมาณหกสิบบาทนะครับ จริงๆผมไปเจอร้านหนึ่งมาที่มันแบบขายสิบเก้าบาทนะครับ ขายสิบเก้าบาทแล้ว แต่มันไม่นูนไง ผมอยากได้แบบนูนๆผมเลยซื้อแบบนี้มาทำไมไหน
ชอบแบบนูดๆ
ใช่แบบนูนๆนะฮะ เย่ไม่ใช่ทองแท้นะครับ
เป็นเหล็ก
เออเป็นทองแท้นี่คือ เหมือนจะเป็น เหล็กหรืออะไรสักอย่างนะฮะ มันหนักๆ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยฮะ สำหรับผมผมชอบ ธาตุไฟนะฮะ ไฟสุด มันสีแดงนะฮะ อืม สติกเกอร์มัน มันเป็นเหมือนแบบ อืม อย่างนี้นะฮะ มันจะนูน ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันสติกเกอร์ข้างในนะฮะ ก็งานดีอยู่นะครับ รายละเอียดครบนะครับ แล้วทีนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย